ยินดีต้อนรับทุกท่านนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายการธรรมะยามดึกกับย่าดาว Happy Life นะช่วงนี้จะเป็นช่วงเรื่องเล่าล้านแปดเรื่องเล่าล้านแปดวันนี้เราอยู่กับ หนังสือกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมวันนี้เราจะนำเสนอในเรื่องสิ่งลี้ลับและสิ่งมหัศจรรย์เฮ้ยไอ้มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงสิ่งลี้ลับและมหัศจรรย์ มาแล้วแม่นกขมิ้นเปลี่ยนเรื่องโดยด่วนเลยนะเรื่องอะไรนะเรื่องวันนั้นที่บอกเมื่อคืนนี้ที่บอกกันเรื่องอะไรจำไม่ได้แล้วทุกคนก็คงจำไม่ได้เพราะว่าหลับหลับตื่นตื่น <laughs> ลักไก่เลยเปลี่ยน <laughs> มันยาวมากอะสิ่งลี้ลับและมหัศจรรย์วันนี้เราจะเล่าเรื่องนี้นะ หลายคนสงสัยว่า วิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งปาฏิหาริย์มีจริงไหมทุกคนว่ามีจริงไหมเอาอ่ะ คิว แอนด์ เอ กันหน่อย คิว แอนด์ เอ เออ ปุจฉา เพื่อนๆคิดว่า วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสิ่งปาฏิหาริย์มีจริงไหมอ่าแม่นกบอกจริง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 นะอ่าท่านที่เชื่อว่ามีจริงก็คงจะจริงนะคะเออนะจริงทุกคนเลยนะใครๆก็ว่าจริงทุกคน เรามาท่านที่เชื่อว่ามีจริงก็น่าจะจริง แต่ท่านที่ไม่เชื่อว่ามีจริงก็ คงไม่มีจริงนะคะเชื่อหรือไม่เชื่ออยู่ที่ตัวท่านนะอยู่ที่ตัวเรานะคะเพราะว่าอะไรนะอ่าเขาเรียกว่า ใช้วิจารณญาณในการ พิจารณา ไม่รู้เลยใช้คำพูดถูกหรือเปล่า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีเสรีท่านให้ใช้สติปัญญาของตนเองฉะนั้นพิจารณาดูแล้วควรจะปฏิบัติเข้าหลักของท่านว่าตนเองเป็นที่พึ่งของตนเรื่องเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ตัวเองไม่ได้อยู่ที่ผู้อื่น เรื่องวิญญาณและสิ่งอภินิหารหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้ท่านใช้สติปัญญาที่มีหาเหตุผลตามความเป็นจริงท่านตัดสินเอาเองเพราะสิ่งเหล่านี้หาข้อพิสูจน์ยาก ขอให้ท่านพิจารณาดูด้วยตนเอง ต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องที่ผู้เขียนเล่าขึ้นมา เช้าวันหนึ่งข้าพเจ้าได้รับโทรศัพท์จากคุณ
ผู้ชายท่านหนึ่ง
บอกว่า เมื่อคืนตอนตีสองผมกำลังหลับอย่างสบายมีเสียงมากระซิบที่ข้างหูบอกว่าตื่นเถิดไฟจะไหม้เครื่องทำความเย็นเมื่อผมได้ยินไฟจะไหม้ผมก็ตกใจรีบลุกขึ้นมาปิดสวิตช์เครื่องทำความเย็นในห้องทันที เวลานั้นผมยังไม่รู้สึกว่าไหม้จริงหรือไม่แต่เมื่อปิดสวิตช์ไฟแล้วจึงเห็นควันกลิ่นไหม้ออกจากเครื่องทำความเย็น ผมนึกว่าคงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมาเตือนมาช่วยทำให้ผม พ้นจากอัคคีภัยไปได้มันเป็นเรื่องแปลกซึ่งผมได้ประสบกับตัวผมเอง เอ เครื่องทำความเย็นมันมีฟิวส์เวลาไฟรั่วมันก็คงจะตัดสวิตช์ในตัวเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนี่ มันไหม้มาทางพัดลมก่อนฟิวส์ยังไม่ทันขาดผมรีบถอดออกหากไม่ได้ยินเสียงกระซิบบ้านผมเกิดไฟไหม้แน่และทั้งเครื่องทำความเย็นอาจจะเกิดระเบิดขึ้นได้อันตรายมากมายติดตามมาผมจึงอยากรู้ว่ามีสิ่งลี้ลับอะไรที่ช่วยผมไว้ ผมจะไปเที่ยวต่างประเทศสักพักหนึ่งออกเดินทางในสองวันนี้และคิดว่าจะรีบกลับ
เรื่องก็จบลงเพียงเท่านี้ และเรื่องที่สองก็จะ
เล่าว่า ข้าราชการเก่าเล่าว่าครั้งหนึ่งนานมาแล้วผมได้ย้ายไปรับราชการหัวเมืองไกลชายแดนซึ่งเป็นดินแดนใหม่สำหรับผมซึ่งผมยังใหม่ต่อท้องถิ่นตำบลต่างๆใหม่ต่อถนนหนทางเพราะเพิ่งเหยียบย่างเข้าไปในจังหวัดนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต วันหนึ่งผมได้ขับรถออกไปนอกเมืองในชนบทอำเภอบ้านนอกห่างไกลกันมากเมื่อขับรถออกไปไกลเพื่อดูชีวิตชาวชนบทและอาชีพ ก็พอดีไปเห็นชาวบ้านกำลังจับปลาในคูอยู่ข้างถนนกลุ่มหนึ่ง ขุดกั้นเป็นทำนบ วิทน้ำจับปลาเห็นหลายคนวิ่งตะครุบ ปลาช่อนตัวใหญ่โดดหนีไปมาชาวบ้านเหล่านั้นไม่สามารถจะจับได้ตัวมันใหญ่โตต่างก็วิ่งไล่ล้อมเพื่อจับปลาช่อนตัวเดียวแต่ปลานั้นว่องไวโดดรวดเร็วและดีดตัวสูงข้ามหัวชาวบ้านที่ล้อมไว้ออกมาได้ ผมจึงหยุดรถข้างถนนแล้วออกมายืนดูทันใดนั้นปลาช่อนก็กระโดดขึ้นมาบนถนนและกระเสือกกระสนมาจนมุมอยู่ข้างแทบเท้าของผมพวกชาวบ้านเหล่านั้นก็ตะครุบตัวอย่างง่ายดาย ไม่ดีดตัวกระโดดหนีอีกต่อไปผมก็เกิดมีความสงสารเขาขึ้นมานึกในใจว่าปลาช่อนตัวนี้แปลกประหลาดหนีขึ้นมาตรงที่ผมยืนอยู่คล้ายจะขอร้องให้ช่วยชีวิตมันไว้ไม่หนีต่อไปแล้วผมก็เกิดมีความเมตตาจิตสงสารจึงบอกกับพวกชาวบ้านเหล่านั้นว่าผมขอซื้อปลาช่อนตัวนี้เถิดจะไปปล่อยเอาบุญเมื่อตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วผมก็จึงจ่ายเงินตามราคาที่ค่อนข้างจะแพงกว่าธรรมดาแล้วผมก็ให้นำปลาช่อนตัวนั้นไปใส่ในรถคล้ายว่าปลาจะรู้ตัวแล้วว่ามีคนมาช่วยให้พ้นภัยแล้วมันก็หยุดไม่ดิ้นไม่โดดต่อไปอยู่นิ่งๆในรถระหว่างที่กำลังตกลงใจซื้อปลาช่อนนำไปปล่อยก็มองเห็นมีรถแล่นเข้ามาข้างหลังแล้ววิ่งผ่านขึ้นไปข้างหน้า เป็นรถขนาดเดียวกับของผมครู่เดียวก็ลับสายตาไป เมื่อผมซื้อปลาแล้วก็ต้องใช้ความคิดว่าจะเอาไปปล่อยที่ไหนจึงจะปลอดภัยควรเป็นหนองน้ำลึกใหญ่หรือ คลองหรือแม่น้ำซึ่งชาวบ้านไม่สามารถจะติดตามไปจับมันได้อีกผมขับรถพลางก็จ้องทั้งซ้ายขวาเพื่อหาบึงคลอง และหนองน้ำผมขับรถช้าๆสายตาเพื่อหาที่ปล่อยปลาได้เห็นบึงใหญ่ห่างข้างทางไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรก็หยุดรถข้างถนนคราวนี้จะทำอย่างไรดีจับปลาช่อนตัวนี้เดินลงข้างทางโดยที่ปลาไม่ดิ้นและไม่โดด เอามาจ้า สาธุธรรมกันหน่อย ปลาขนาดสองกำมือก็นับว่าใหญ่ไม่ใช่เล่น และปลาช่อนเป็นปลาที่แข็งแรง ทำอย่างไรจึงไม่ให้มันดิ้นหลุดมือไปก่อน จะเดินทางไปถึงบึงน้ำห่างจากถนน หากปลาตัวนี้เป็นตัวผู้ ก็คิดว่าเป็นปูปลาตัวหนึ่งที่ใหญ่โตเท่าที่ผมเคยเห็นมา ทันใดนั้น ผมก็คิดได้ว่าหลังรถมีผ้าขาวม้าอยู่ผืนหนึ่งเอาไว้สำหรับเช็ดรถ ยังดีพร้อม ไม่ขาดไม่เปื่อย คิดว่าเอาผ้าขาวม้ามาห่อหุ้มตัวปลาแทนสวิง ปลาคงจะไม่ดิ้นไปได้ เหมือนเราจับด้วยมือ คงไปไม่ทันถึงไหน ปลาก็คงจะอาละวาดดิ้นหลุดมือ เพราะตัวปลาทั้งลื่น ทั้งได้เห็นฤทธิ์ปลาตอนที่เขาอาละวาด เวลาชาวบ้านวิ่งไล่จับ เมื่อก่อนที่ผมจะได้จัดการจับปลาหุ้มห่อผ้าขาวม้า ผมได้พูดว่าเราได้ช่วยชีวิตเจ้าไว้ จะนำไปปล่อยลงน้ำ เจ้าอย่าดิ้นอาละวาดนะ พูดแล้วก็เอาผ้าขาวม้าห่อแล้วก็เดินออกจากรถลงไปข้างล่าง เดินบุกตามคันนา ปลาตัวนั้นเหมือนจะรู้ภาษาคน ไม่ดิ้นไม่สะบัดกระโดด เหมือนที่ทำกับชาวบ้านเหล่านั้น มันนิ่ง ให้ผมใช้สองมือประคองเดินไป หรือมันอาจจะดิ้นจนเหนื่อยอ่อนแล้วมาก่อนก็ได้ เมื่อมาถึงก็มองดูน้ำใสมีบัวข้างบึง และต้นสาหร่าย และต้นไม้น้ำขึ้นทั่วไป แล้วผมก็หาที่น้ำลึก ผมก็แก้ห่อผ้าขาวม้าออก แล้วเอาปลาปล่อยลงน้ำ ผมยืนมองดูอยู่ครู่หนึ่ง เห็นมันผุดขึ้นแล้วดำลง เหมือนจะแสดงความขอบใจที่ได้รอดชีวิตมาได้ มันคงดีใจมากที่ได้กลับมาอยู่ในน้ำตามเดิม ผมยืนมองดูอยู่ ในใจนั้นเกิดปิติขึ้นมาที่ได้ช่วยปลาช่อนตัวนี้ให้มีชีวิตยืดยาวต่อไป ผมยืนมองดูอยู่ครู่หนึ่ง เห็นปลาตัวนั้นผุดขึ้นลงหลายหน เหมือนจะแสดงความขอบใจที่ได้ช่วยชีวิตไว้แล้วก็ดำหายลงไปในก้นบึง เมื่อผมยืนมองดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วไม่เห็นปลาช่อนตัวนั้นโผล่ขึ้นมาอีกผมก็เดินกลับมาขึ้นรถเพื่อที่จะขับต่อไป ให้ถึงอำเภอหรือหมู่บ้านตามที่ผมตั้งใจไว้เป็นทางที่ผมไม่เคยผ่านมาก่อนเมื่อขับรถไปได้พักหนึ่งมองดูข้างหน้าก็เห็นคนมุงดูกลุ่มหนึ่งแต่ไกลเมื่อรถผมเข้าไปใกล้ก็มองเห็นเป็นสะพานไม้ข้ามคลองกว้างพอสมควรผมจึงจอดรถข้างทางแล้วเดินมองดูและชะโงกดูข้างล่างเห็นรถยนต์คันหนึ่งตกลงไปอยู่ข้างล่างในห้วยตอนท้ายยับยู่ยี่ผมก็นึกสงสัยทำไมรถคันนี้ไม่เอาหัวลงกับเอาท้ายลงไปกระแทกกับเสาสะพานต่อหม้อผมเห็นรถคันนั้นทำให้ผมตื่นเต้นตกใจมากเพราะจำได้ว่า รถคันนี้วิ่งออกหน้าผมตอนที่ผมกำลังซื้อปลาช่อนกับชาวบ้าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในรายการธรรมะยามดึกนะกับช่วงเรื่องเล่าล้านแปดนะสิ่งลี้ลับและมหัศจรรย์ ตื่นเต้นนะผมจึงถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เพราะอยากรู้ว่าคนในรถมีใครบาดเจ็บสาหัสหรือตุยบ้างหรือเปล่า ชาวบ้านที่ผมถามรู้สึกว่าจะเป็นผู้อาวุโสในหมู่คนเหล่านั้นบอกว่า ในรถมีสามคนแต่บาดเจ็บสาหัสทุกคนหัวแตกแขนหักไปตามกัน คนเหล่านี้เป็นใครมีคนรู้จักไหมมาจากไหน พวกชาวบ้านไม่มีใครรู้จักมาก่อนหรอกครับเพียงแต่เคยเห็นว่าพวกนี้เคยมายิงนก แถวนี้เสมอแถวนี้นกเขาชมรถที่ตกก็ยังมีนกเขาที่ถูกยิงอยู่เป็นพวงแล้วก็มีปืนแฝดอยู่ในรถ แล้วคนเจ็บไปไหนหมดใครช่วยเห็นแต่รอยเลือดหยด พอสะพานหักรถก็ตกลงก็พอดีมีรถที่สวนมาเข้าเมืองจอดชะลออยู่ริมฝั่งสะพานเมื่อเห็นรถควงท้ายลงไปต่างก็ตกใจรีบพากันลงจากรถไต่สะพานไม้ ที่หัวลงไปช่วยคนเจ็บออกมา พร้อมทั้งชาวบ้านช่วยกันอุ้มแล้วเห็นว่าจะเป็นคนรู้จักกันมาก่อนเห็นเรียกชื่อแล้วก็เขย่าตัวเพราะต่างก็สลบหมดสติกันไปตามๆกัน เมื่อสะพานไม้พังแล้วจะข้ามไปไม่ได้รถคันนั้นก็วกรถกลับหลังทั้งนำเอาคนป่วยใส่รถรีบขับไปคงจะไปที่อนามัยอำเภอซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่นี่ชายผู้นั้นพูดแล้วก็ถอนใจว่า รถโดยสารเขาก็เคยวิ่งกันน้ำหนักมากกว่านี้ยังไม่หักจำเพาะมาหักเอารถคันนี้ ผมจึงบอกว่า สะพานไม้นี้สร้างมานานแล้วและไม่ค่อยมีคนดูแลจึงเกิดอุบัติเหตุเช่นนี้ขึ้นสะพานมันจะพังอยู่แล้วก็พอดีรถคันนี้มารับเคราะห์เสียก่อนผมพูดแล้วก็ลาผู้เฒ่าและชาวบ้านที่ได้สนทนาด้วยมาขึ้นรถ กลับรถแล้วก็วิ่งเข้าตัวจังหวัดจิตใจผมสั่นเต้นตึกตักหัวใจหดหู่เคราะห์ผมยังดีที่รถคันนั้นรับเคราะห์แทนผมหากผมไม่หยุดรถขอซื้อปลาชาวบ้านเคราะห์กรรมอันนี้คงจะเกิดขึ้นกับผมเป็นแน่เมื่อผมผ่านบึงที่ผมปล่อยปลาช่อนขนลุกทุกคน <laughs> ผมก็สะอึกสะอื้นอยู่ภายในแล้วก็อดรำพึงไม่ได้ว่าเจ้าช่อนเอ้ย รำพึงรำพึง เจ้าช่อนเอ้ยไม่แต่ข้าจะช่วยชีวิตเจ้าแต่ฝ่ายเดียวแต่เจ้าก็ยังได้ช่วยชีวิตข้าเป็นการตอบแทนด้วยข้าจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปตลอดชาติ การสร้างกรรมดีแม้แต่เพียงเล็กน้อยซึ่งมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สลักสำคัญอันใดแต่บางครั้งก็ได้รับผลตอบแทนอย่างสูงค่าซึ่งเปรียบเทียบกันไม่ได้หากทางโลกก็จะพูดว่าเป็นเหตุบังเอิญแต่เมื่อพูดถึงหลักธรรมแล้วไม่มีเหตุบังเอิญมีแต่ผลของกรรมดีและกรรมชั่วที่จะตามสนอง ตามกฎแห่งกรรม เหตุการณ์เช่นนี้ย่อมจะเกิดขึ้นได้เสมอสำหรับผู้ที่ทำกรรมดีซึ่งตรงกันข้ามกับผู้ที่ทำกรรมชั่วย่อมจะได้รับผลเช่นเดียวกันแต่ตรงกันข้าม สิ่งลี้ลับและมหัศจรรย์ก็จบลงไปแล้ว
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวด้วยนะคะ